Intro แปดสิบ คำ สวัสดีครับชาว Mobile Verse วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมในราคาที่คุณจับต้องได้ กับ OPPO Reno สิบห้า Pro ห้า จี กับน้ำเสียงนุ่มๆ ที่ชวนน่าฟังเหมือนเพื่อน tech ที่มาบอกข่าวเด็ดครับ ขีดขีดขีด ภาพรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คำ Reno สิบห้า Pro ห้า จี คือความลงตัวของสเปคทรงพลังดีไซน์เรียบหรูและ เอ ไอ ที่ฉลาดล้ำจนคุณอาจลืมว่าเครื่องนี้ไม่ใช่flagship ด้วยกล้องหลัง สองร้อย เอ็ม พี รอบจัด Samsung เอช พี ห้า พร้อมเลนส์ periscope และ ultra wide อีกจุใจและชิปเซ็ต Dimensity แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือใกล้เคียงจาก Reno สิบสี่ Pro ยังคงไว้ใจเรื่องการประมวลผลเร็วแรง จอ AMOLED ใหญ่นุ่มตา หกจุดเจ็ดแปด หรือ หกจุดสาม ตัวเรือกรุ่นมาตรฐาน พร้อม Refresh Rate ลื่นๆ รองรับการแสดงผลภาพเคลื่อนไหวที่สวยงาม ขีดขีดขีด ดีไซน์ and การใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบ คำ ออกแบบด้วยกระจกสลักชิ้นเดียวที่ให้ความหรูหราแบบมินิมอลหน้าจอเต็มขอบเติมความบางเบาแต่ยังคงความทนทานระดับพรีเมียม ไม่ยืดเยื้อไม่ย้วยไม่หนาเกะกะนั่งรอโหลดคลิปก็ไม่รู้สึกกล้ามือเดียวก็จับถนัดแอบกระซิบนิดว่าอาจมีเวอร์ชั่น หกจุดสาม สำหรับคนที่ชอบมือถือขนาดพอดีมือ ขีดขีดขีด กล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ แต่หัวใจของ Reno สิบห้า Pro ห้า จี คือกล้องเหนือชั้น สองร้อย เอ็ม พี Samsung เอช พี ห้า พิกเซลเด่นเก็บรายละเอียดขั้นสุดแม้ในฉากแสงน้อย เลนส์ periscope ห้าสิบ เอ็ม พี กำลังขยายระดับมืออาชีพซูมไกลแต่ยังคมพร้อม ultra wide อีก ห้าสิบ เอ็ม พี ให้มุมกว้างสุดอลังการ ครบไม่ต้องพกเลนส์เสริม วิดีโอ สี่ เค ที่จับภาพชีวิตได้ทุกมิลลิวินาที ทั้งกลางวันกลางคืนดูเนียนสุดๆ ขีดขีดขีด ประสิทธิภาพ and แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คำ ภายใต้บอดี้หรูคือชิป Dimensity แรงจัดแรมและ storage อันเหลือเฟือเล่นเกมลื่นไม่มีกระตุกดันสตรีมมิ่ง สี่ เค ได้อย่างสบาย แบตเตอรี่ยังไม่รับยืนยันแน่นอน แต่จากข่าวลือคาดว่า Reno สิบห้า Pro จะมีขนาดใหญ่ขึ้นใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิมมาพร้อมระบบชาร์จไวน่าจะเกิน แปดสิบ วัตต์ แน่นอน ไม่ต้องห่วงหมดกลางวันซ้ำว่าชาร์จแป๊บเต็ม ขีดขีดขีด สิ่งที่ทำให้ตื่นเต้น หนึ่งร้อย คำ ฟีเจอร์เยอะขนาดนี้แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ ความคุ้มค่า สมรรถนะระดับ flagship ในราคาที่ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ ประเทศจีนอาจเริ่มปล่อยในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า แล้วทั่วโลกน่าต่อคิวตามมาภายในไม่กี่เดือน นี่คือเพื่อน หรือศัตรู ของเราที่จะเรียกเสียงฮือฮาในตลาด mid-range แบบเต็มๆ ขีดขีดขีด บทสรุป หนึ่งร้อยสิบ คำ สรุปแล้ว OPPO Reno สิบห้า Pro ห้า จี คือสมาร์ทโฟนที่แฟนแฟน Reno และคนมองหาหน้าจอสวยกล้องเทพและชาร์จไวไม่ควรพลาด กล้องหลัง สองร้อย เอ็ม พี บวก Periscope บวก Ultra Wide ซี พี ยู แรงแรงจาก Dimensity แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ จอ AMOLED หกจุดเจ็ดแปด Refresh และดีไซน์สวยพรีเมียม แบตเตอรี่ใหญ่เทคโนโลยีชาร์จไวเต็มเหนียว คาดเข้าไทยปีหน้าพร้อมราคาที่ใกล้เคียง mid-range สุดคุ้ม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรอคลิป Hand On จาก Mobile Verse เต็มรูปแบบด้วยนะครับ ขีดขีดขีด โครงเรื่องบทพูด ประมาณ แปดร้อย คำ ซีนเปิด สวัสดีบวกเกริ่น สเปคหลัก กล้อง ชิป จอ ดีไซน์ สัมผัส พกพา สี ขนาด ฟีเจอร์กล้อง เลนส์ คุณภาพภาพ วิดีโอ ความแรงบวกแบตเตอรี่ เล่นเกม สตรีม ชาร์จไว จุดเด่น คุ้มค่า รอดูราคาวางขาย ปิดท้าย ชวนกด ติดตาม ขีดขีดขีด หมายเหตุสำคัญ สเปคทั้งหมดยังไม่เป็นทางการและอ้างอิงจากข่าวลือ เช่นกล้อง สองร้อย เอ็ม พี Dimensity แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ และช่วงเปิดตัวช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น เมื่อมีข้อมูลรีวิวจริง หรือราคาจริง เราจะกลับมานำเสนอใหม่ในคลิปเต็มแน่นอนครับ ขีดขีดขีด หวังว่าสคริปต์